แท็กซี่แท็กซี่จ่ายเงีคนเนี้ยเดีวกันม่ลีน,นลลงบอลสิชุดตัวเท่นเนาะมาชิดชาวสุรถถุนคนเนี่ยชาวบอาโตต้งชิดเท่ต้งคนเท่เนาะคนเนี่ยลีบอก tin chẳng trong so với chẳng trong trợn nữa nè tung nà nà tung nà tung nà bùi so với là nà gôn tìm tìm tích xi chị tập yaki mèo nèo rà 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 rà

มาเลนีคสโ,โลโคนเชดิมา <c oughs> คุเนตละขป่าวาลานะขามันลายตร้มหยเนาะคุยเนป่าวาตุงและคุยนักขา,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 าตร้มหยักมนันามาลาเลยเนาะดิมาเอ่อดิมา,มาชิตโตติดชาวทม,า,วา,มวาชาวเนตลายกูขคปาวชาวชาวติดทยสุดอรติดกูเ้วยเนาะดิมา ตีเนตชาวนานะคนเนตสวนเนกูด้วยเนาะอะไรอะไที่ซีไทีซีทีซีกูมาเกียร์เราบวมาเลยละไมาลีจีสักนาตรงนี้กีนาตรงนี้เลยนากี่อมากีกันนี่กูกเทกลาอะลูกกเนาะอทีซีที่มา นั่นก็มาซาวจิบ่าอู่เนี่ยเนาะจนอไอ้ดิต้วยถ้วยไม่กันนบากันนဖြစ်ပါလေတော့จมถတ်တင်ပြီဗျာอ่าဒီกันนจ่ายดิเสร็จแล้วไล่ดิซော့จิပေါ့เนาะไอ้มาဟို44เนี่ยแหละเสร็จแล้วแหละอันนี้ไปอ่ะ44เนี่ยหนีไปบ่ซော့ปေါ့เนาะไอ้ถ้าสุกก็คงจะตัดตาเลยဗျာอารมณ์เบ้กันต้องจะมาฟิปอกจะมาฟิกันเนี่ย